สวัสดีครับ อี พี นี้ จะมา ดูวิธีการคิดหวย แนวทางหวยรัฐบาลนะครับ เรามาดูงวดของ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หลักการคิดง่ายๆนะครับ เราก็เอารางวัลที่หนึ่ง หกตัวนะครับ กับสองตัวล่างมาตั้ง นะครับ หนึ่งตัวแรกนะครับ หนึ่งตัวแรก เอาบวกสี่นะครับบวกสี่ใต้ตัว นะครับ หนึ่งบวกสี่ก็จะได้เท่ากับห้า นะครับ อ่า ชุดที่สองนะครับ เจ็ดตัวนี้นะครับ เจ็ดตัวนี้บวกกับห้า ได้เท่ากับสิบสอง เอาแต่ตัวท้ายนะครับ แล้วก็บวกสองตายตัวได้เท่ากับสี่นะครับ อ่า เอาตัวนี้ ตัวที่คิดได้ตัวแรกบวกกับตัวที่สองที่คิดได้นะครับ บวกกันได้เท่ากับเก้านะครับ ทีนี้เอาเก้าตัวนี้บวกสามตายตัวได้เท่ากับ สิบสองนะครับ เอาสองตัวเดียว เก้าบวก สองตัวนี้บวกกันนะครับ ได้เท่ากับหนึ่ง สองตัวนี้บวกกับสี่ตัวบน นะครับ สี่บวกสองได้เท่ากับหก นะครับ หนึ่งบวกกับหกได้เท่ากับเจ็ด อ่า ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย ทีนี้เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปด นะครับ เจ็ดบวกหก ได้เท่ากับสามนะครับ ผลออกนะครับ งวดที่แล้ว อ่า งวดวันที่สองพฤษภาคมนี้ออก สองเจ็ดสอง กับหนึ่งแปด ตรงนี้นะครับ อ่า บน เจ็ดสอง ตัวนี้มาบน ส่วนล่างนะครับ จะเป็นหนึ่งแปด หลักนี้นะครับ อ่า หลักสิบก็จะเป็นหนึ่งแปด นะครับ งวดสิบหกพฤษภาคมงวด ล่าสุดนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ของงวด สองพฤษภาก็จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสอง หนึ่งแปด นี่คือเลขล่างนะครับ ห้าตัวแรกบวกสี่เหมือนเดิมนะครับ บวกสี่ใต้ตัวได้เท่ากับเก้าตัวนี้ สองตัวนี้บวกกับหนึ่งนะครับ บวกกับสองได้เท่ากับห้านะครับ เอาห้ากับเก้านะครับ บวกกันได้เท่ากับสี่นะครับ สี่บวกสามตายตัวเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ด อ่า ตัวนี้เจ็ด นะครับ เจ็ดเอามาบวกกับสี่ตัวนี้นะครับ จะได้หนึ่งตัวนี้นะครับ อ่า เจ็ด บวกห้าเหมือนกันนะครับ เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสอง นะครับ สองตัวนี้บวกกับผลลัพธ์ตัวนี้นะครับ สองบวกหนึ่งได้เท่ากับสาม <laughs> เป็นตัวสุดท้าย เอาตัวสุดท้ายนี้ไปบวกกับตัวนี้ได้เท่ากับสี่ บวกกับตัวนี้ได้เท่ากับห้านะครับ ผลออกนะครับ ออก ห้า เจ็ด เก้า นะครับห้า เจ็ด เก้า นะครับตำแหน่งนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอ่าข้างล่างนะครับออกหนึ่ง สี่นะครับ อันนี้คือล่างหนึ่ง สี่หลักสิบ หนึ่ง สี่อันนี้ก็หนึ่ง แปดนะครับบนนะครับให้เน้นสองคือตัวนี้ครับตัวเน้น ตัวนี้เน้นเจ็ดนะครับ อ่า เข้าทั้งสองงวดทั้งบนทั้งล่าง มาดูงวดของ หนึ่งมิถุนาที่จะถึงนี้นะครับ ก็เอารางวัลที่หนึ่ง ของงวด สิบหกพฤษภานะครับมาตั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่ง หก แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้ากับหนึ่ง สี่นะครับหกตัวแรกบวกสี่ตายตัวเหมือนเดิมนะครับหกบวกสี่ได้เท่ากับศูนย์ตัวนี้ นะครับห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองตายตัวได้เท่ากับแปด เอาแปดบวกกับศูนย์ได้เท่ากับแปด แปดตัวนี้บวกสามตายตัว แปดบวกสามได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับเอาหนึ่งตัวเดียวนะครับแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้า นะครับ แปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้าได้เท่ากับแปดตัวสุดท้าย แปดตัวสุดท้ายนะครับเอาไปบวกกับเก้าตัวนี้ได้เท่ากับเจ็ด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ดเพราะฉะนั้นอ่าล่างนะครับ ล็อกให้เลยนะครับล่างจะมีเก้ามีเจ็ดนะครับ สองตัวล่างผมให้ไปสามหางนะครับมีเก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้านะครับ ส่วนบนนะครับเน้น นะครับเน้นนะครับงวดนี้สิบหนึ่งมิถุนาเน้น หนึ่งนะครับ อ่าจะเป็นหนึ่ง นะครับจับชุดให้นะครับก็จะเป็นแปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เก้านะครับสองตัวล่าง เอาไปสามชุดนะครับ เน้นหลักสิบเน้นไปที่เก้านะครับเก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้านะครับมาดูว่าจะมาเหมือนสูตร เดิมๆไหมนะครับก็มาลุ้นกัน เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ ติดตามได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกสามตัวตรง นะครับ ก็เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับเป็นสูตรที่ผมคิดเองนะครับคำนวณดูนะครับก็ลองมาดูว่าจะมาหรือไม่มานะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ กันเยอะๆนะครับ กับช่องนัดคุงถ่ายไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณครับ